เอานะครับพี่น้องนะครับคลิปสามเนาะมาเนี่ยที่นี่ก็ไทยส่งงานนะครับพี่น้องไอ้นาอ่องนะครับ ผมไปสปอยนะครับพี่น้องนะครับเป็นไฟตรวจการนะครับ เฒ่าแก่วายูผมกับมาไทยนะครับมาเบื้องหน้างานพี่น้องนะครับ แล้วก็หาโมงนะครับรถจอดแล้วพี่น้องนะครับของวันที่ สิบเอ็ดเนาะมาเนี่ย สิบเอ็ดเดือนเจ็ดหกสามพี่น้องมาเบิ้งครับบ้านเนี่ยเดี๋ยวส่งงานนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นมือวันที่สามนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไปนำกับพี่น้องนะครับ เป็นงานทอยดินเนาะพี่น้องทอยดินนะครับ นี่ครับ นี่ครับงานก็อยู่ประมาณนี้ครับสามวันครับพี่น้องนะครับวันนี้วันที่สามนะครับ เห็นอย่างในนึงครับพี่น้องดินเหนียวนะครับ มาตรวจการให้เฒ่าแก่นะครับ นะครับนี่ผมเป็นสปอยครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งความคืบหน้านะครับบ่ฮอนไซแล้วนะครับพี่น้องนี่ โอ้ สวยครับพี่น้องสามมือเนี่ยนะครับเนี่ย ถ่ายรูปไว้แล้วครับพี่น้อง นี่สวยเลยสวยเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไปนำครับพี่น้องนะครับ นี่คือถ่ายส่งให้น้าอ่องครับพี่น้องนะครับ นี่ครับสามมือนะครับ โอ้มันก็สูงเลยพี่น้องอยู่ในรถโคเมื่อกี้นะครับนี่ครับงานก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องมันนี่ก็เป็นบ่อเก่านะครับที่นี่เขาไม่มีพื้นที่ในการสร้างที่พักเนาะ ก็เลยต้องใส่ไมโครนะครับตอนดินนะครับตรงนี้นะครับพี่น้อง มาเห็ดนะครับเนี่ย นะครับ ตอนดินเนาะไม่ให้มันได้ระดับกับถนนนะครับพี่น้องให้สูงกว่าถนนนิดนึงนะพี่น้องนะครับ นะครับงานฟาร์มครับพี่น้องที่นี่ไม่มีดินนะครับพี่น้องไม่มีดินสร้างที่พักนะครับพื้นที่จำกัดแล้วนะครับพี่น้อง ก็เลยเชิญทีมงานน้องนะครับมาเฮ็ดให้นะครับทีมงานน้องเทคเตอร์นะพี่น้องนะครับ ผมก็เป็นสปอยของน้องนะครับพี่น้องนะครับผลงานการครับกับอาจารย์เดียวครับพี่เดียวนะพี่น้องนะครับ ส่วนอาจารย์คิดฟังพุ่นนะครับนี่ ความคืบหน้าสามมือนะครับมือกันกับซีเรียลแล้วพี่น้องนะครับ กับปัญหาหลายๆอย่างเนาะฝนตกเนี่ย นะครับฝนตกเนี่ยดินเหนียวโพดนะครับดินเป็นดินเล่นนะพี่น้องนะครับมันเห็นอย่างนิดนึงนะพี่น้อง แต่ว่าพูดถึงให้ตากสิดีกว่านะครับพี่น้องนะครับพี่เดียวมันก็บอกนะครับแต่มันตากอะไรหรอกพี่น้องฝนตก รอฝนมาก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่นี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เซ็ตแล้วนะครับ รถกระจอดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสมบูรณ์สมบัติครับ เจ้าโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super XM ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งสมุงกันครับพี่น้อง เท่าไรแล้วเท่าไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สี่พัน สองร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องแปดสิบชั่วโมงเลยนะพี่น้องนะครับกับเขาสองปีกว่าแล้วครับพี่น้องนะครับพันเนี่ยกับสมบุกสมบันเนาะ ดับอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะพรุ่งนี้เสร็จได้ไหมพี่เดียว พรุ่งนี้เสร็จนะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรายงานให้น้องกันครับนะครับถ่ายไปนำนะครับผมไปสปอยนะครับมาตรวจงานนะครับ เฒ่าแก่แอบจ้างผมมาครับมาตรวจงานนะครับ เดี๋ยวขึ้นถ่ายให้พี่น้องนะครับ <laughs> บอกหยอกได้พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นถ่ายรูปกันครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับพื้นที่ก็ประมาณ ยี่สิบคูณ คูณยี่สิบห้าเมตรนะครับ กว้างยี่กว้างยี่สิบเมตรนะครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับพี่น้องยาวประมาณยี่สิบห้านะครับนะครับสร้างฐานนะครับเพื่อสร้างบ้านที่อยู่ที่อาศัย เนาะ ตอนดินมือที่สามใส่เวลานะครับ พี่น้อง เนื่องจากดินเหนียวแห้งพี่น้องนะครับมันติดหมุกี้นะเหตุการณ์ยากนะครับนะกับพี่เดียวนะครับ วันนี้ก็มาคันนี้ครับพี่เดียวรถมาเติมน้ำมันน้ำเนาะนะอ่องไปธุระนะครับ พี่น้องนะครับ ไปต่างจังหวัดอยู่นะครับ ทีมงานนะครับ อยู่ครับเองนะครับทับเองนะครับช่วงนี้ต้องเฮ็ดเองวัสยางครับทั้งพี่เดียวพี่กิตนะพี่น้องนะครับ แต่อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่านจอดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ลุยกันต่อนะ ผมก็รู้สึกว่าชื่นชอบนะครับ เจ้าโกเบคันนี้นะพี่น้อง โอ้ยได้ใจผมแห้งครับพี่น้องคันนี้ นะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ย รถหาเงินลีคันนี้ ยังไม่กิ๊กคือเก่านะพี่น้องนะครับงานกันแล้วแหละนะครับ นี่นะงานก็อยู่ ไม่คือเก่าผมนี่นี่ครับ เหลือปั๊บ มุงนี้นะครับเสร็จแล้วแต่งให้เข้าป้อมนะครับ ฝีมือโกเบนะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวคันนี้เบิ่งพี่น้องรถคันนี้วิเศษครับพี่น้องนะครับ เวทลานะครับพี่น้อง G L K นะครับคันนี้เดี๋ยวรีวิวเบิ่งว่ามีคันนี้เป็นคันหยังนะครับเห็ดหยัง ทำไมมันพิเศษพิโซแต่คันนี้นะครับ สุดยอดเลย เอาปิดกุญแจครับเตรียมกลับบ้านพี่น้องนะครับ พรุ่งนี้เจอกันไหมพี่น้องนะครับ งานฟาร์มเฮ็ดเลิกงานตามเวลาครับพี่น้องนะครับ เอา ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ตามโคตรเสมอนะพี่น้อง Excavator เนาะ ทางช่อง YouTube นะครับพี่น้องนะครับกับทีมงานน้องเซกเตอร์คือเก่าเนาะ เอาเรียบร้อยครับถ่ายการถ่ายงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอตัวนะพี่น้องบาทเนี่ย นะครับกลับก่อนบาทเนี่ย นะครับ โอเคครับ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ